สวัสดีครั
วู้
บ
สวัสดีครับ
<laughs> พบกับรายการเซย่าห้านาทีนะครับ วันนี้ให้น้องยูเคมาช่วยด้วยละกันนะครับ เนื่องจากแวะตะเวนซื้อโอเดนย่าตามที่ต่างๆนะครับ ก็ได้เพิ่มมาเยอะแยะพอสมควร เดี๋ยวจะมาทยอยแกะว่าเราจะโชคดีได้การ์ดอะไรบ้างนะ
ยูเคได้ เอส อาร์ เอส มาหนึ่งอันแล้ว
อ๋อเคยได้มาแล้วอันนึง เอส อาร์ เอส ใช่ ยู เค เคยเปิดได้ แต่ที่เราจะหวังก็คือเราจะหวังการ์ด Hr หรือ เอสเอสอาร์
S S R
ถูกต้องนะครับผมก็คือ Big Card เนี่ยมันจะมีใบใหญ่ก็คือเป็นระดับ Hr ที่มี run number หนึ่งร้อย ใบเท่านั้นในโลก และ Ssr นะครับที่เป็นใบเล็กแบบนี้อยู่ในซองแบบนี้ run หนึ่งร้อย number ทั่วโลกเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะก่อนเลยแล้วกันค่อยๆทยอยไปอันนี้ยังไม่ได้แกะกล่องเลย
วันนี้พี่ดีเจไม่ได้เก็บการ์ดด้วยเพราะว่าพี่ดีเจสองศูนย์สอง
ใช่พี่เจซองฟุตซอลก็เลยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาลุ้นบิ๊กการ์ดก่อนดีกว่าไหม
โอเค
โอเคอ่ะป๊าป๊าจะเป็นคนแกะให้เลยแล้วยูเคเป็นคนเปิดนะครับ
โอเค
โอเคแทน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  แทนแทนแทน
O H R
ลุ้น Hr ไหม
โอเค
คู่แรกได้แก่
ธรรมดา
ธรรมดาเป็นระดับ N นะครับอ่ะโชว์ด้วยด้วยว่าได้อะไรบ้าง
อ่า
โชว์ไปทางนู้นด้วยนะ
ชุน แล้วก็เซย่า แล้วก็ฟินิกซ์อิคิ
โอเคเก่งมากมากครับนะฮะโอ้โหรู้จักตัวละครเยอะเลยนะยูเค
ก็นี้เบอร์สิบสองกับเบอร์หนึ่งอ่ะ
อ่าเป็น N number สิบสองกับ number หนึ่ง number หนึ่งคือใบใบแรกสุดเลยนะอ่ะคู่ที่สองได้แก่
ธรรมดาทั้งคู่
จริงไหมเนี่ยเออจริงด้วย <laughs> ระดับ N ทั้งคู่คืออะไรบ้างโชว์ผู้ชมด้วยครับ
เซย่า แล้วก็เฮียวกะ แล้วก็ ชิริว
อ๋อโอเครู้จักหมดเลยยอดเยี่ยมอ่ะต่อมา
เราได้เป็น
<coughs> ทัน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 
ธรรมดา
การ์ด N อีกแล้วเหรอ
ใช่
อะไรบ้างอ่ะโชว์หน่อยครับ
อ่าชิริวแล้วก็
โชว์ไปทาง โชว์ทางนู้นด้วยโชว์ทางนู้นด้วย
ชิริวแล้วก็
อ่าแล้วกันนี้อะไร
เออ
จำได้เปล่า
ไม่ได้
ที่ปลอมตัวเป็นเคียวโกอ่ะเจมินี่
ตะกะ
ซากะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยใบนี้สวยนะครับอ่ะโอเคมาคู่ที่เท่าไหร่ละ
อ่าคู่ที่สี่เหรอ
สี่ อ่ะคู่ที่สี่ไปลองดูซิ
คู่ที่สี่
จะได้ใบอะไรไหม
อย่าธรรมดาเถอะ
เออ ทำอะไรแล้วอ่ะโชว์หน่อยอันนี้อะไร
ฟินิกซ์อิคิ
คริคิและ
ชิริวเฮียวกะ
โอเค เอาล่ะคู่ที่ห้ามาแล้ว
ต่อไปคู่ที่ห้า
คู่ที่ คู่ที่ห้าได้แก่
ธรรมดาทั้งคู่ ว้าว
อ้าวนี่มันระดับ R นะครับผม
ว้าว
นี่คือใครสกอร์เปียนนิโร่นะฮะเป็นระดับ R วิบวับนี่นี้แบบนี้
วิบวับอันแรกที่เราได้มาคลิปนี้
โอเคและอันนี้คืออะไรใครบ้างชูล่ากับอโฟดิเทอาโชว์หน่อย โอเคตามนี้นะครับอ่ะ เอะอ่ะ
คู่ที่หก
คู่ที่หกคู่สุดท้าย ของของอันนี้นะเรายังเหลืออีกที่ยังไม่ได้แกะ
R H R H R
S R S R อ่ะไปลุย ได้แก่
มือ
อันนี้คือแก๊งพระเอกกับท่านฮิวด้านะครับ และอันนี้ก็คือ
อันนี้คือ
แคปริคอนชู รานั่นเองโอเคอ่ะบิ๊กการ์ดเราสรุปว่าเราได้ใบวิบวับมาหนึ่งใบระดับ R
ก็คือ R
นะครับที่นี้ใบนี้ผมชอบนะระดับ R เป็นระดับที่สวยดีมันจะแบบมีความวิบวับอะ
มันจะแบบมีแบบจุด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 
<laughs> ใช่อ่ะโอเคมาต่อกันที่
ใบเล็ก
สิ่งที่แถมมาในกล่องด้วยก็คือเป็นการ์ดใบ เล็กระดับปกตินั่นเอง
S S R
เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้
S R
อะไรบ้างลุ้นไหมอืออือ
S S R คือ
แทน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 
เพียง เอาทำไมป๊าป๊าไม่เก็บแบบทั้งหมดเลยอะ
คู่แรก คู่แรกได้แก่ อ่ะ โอ้ได้วิวับเลยคือใบอะไรครับโชว์หน่อย
ว้า ว โพไซดอน
โพไซดอนเป็นระดับ R นะครับผมอีกใบหนึ่งเป็นอะไรครับลูก
นี่ อ่าเป็น
นี่นี่อันนี้อะไร
ฟินิกอีคิ
เออแกโชว์ด้วยสิ เออโอ้โหเห็นไหมนั่นน่ะอ่ะคู่ต่อมา
ว้าว
โอ้ยวิวับอีกแล้ว อันนี้เป็นระดับ อาร์ อาร์ นะครับ นี่คือ ริโอมาเดสคาสะนั่นเองนะครับผมได้แบบแก๊งมาริเนอร์ทั้งคู่เลยนะอีกใบเป็นอโฟดิเทกับชูร่าอ่ะอันนี้อะไร ระดับ N นะครับผมมารีนและไซเลนโซเรนอ่ะโชว์ด้วยโชว์ด้วยนี
ธรรมดา มา แล้วก็อาเบียบเบียบเบีย
่ คุณมารีนอ่ะคู่ที่สี่
ธรรมดาเตย่า
เซย่ากับเฟกตาทอนะโชว์หน่อยสิ
เตย่าแล้วก็
ไม่มีใครเห็นเลย เฟกตาทอเฟกตาทอเออโอเคอ่ะคู่ที่ห้า
เฟกตาทอ ธรรมดา
อ่าอันนี้เฟนริลแล้วก็ซีฮอสไบรอันนะครับ
อีออนไบอัน
ซีฮอสไบรอัน คู่สุดท้าย
สุด
ในกองนี้ก่อน
ท้า ยเป็นโปไซดอนแล้วก็
โอเซดอนและ
ชุน
โชว์นะโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะโชว์อย่างนี้
ว้า
<laughs> เท่ากับว่า <coughs> หกกล่องผ่านไปยังไม่มีอะไรครับ แต่ว่าเรายังเหลือ อีกเท่าไหร่ยูเค อีกห้ากล่องเออมา
อ่าห้ากล่อง
เมื่อกี้เพิ่งได้มาจาก
อีกห้า อีกห้า
เซเว่นสดสดร้อนๆเลย
การ์ด อีกสิบการ์ด
ก็เป็นโรคต้องแวะเข้าเซเว่นไม่รู้เป็นอะไร
อีกสิบการ์ด
ใช่ครับ อ่ะ เรามาเอาบิ๊กการ์ดก่อนนะ
โอเค
ไปกันทีละอันเลยนะ ทัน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 อ่ะ คู่แรกได้แก่
ธรรมดา
ธรรมดาอีกแล้
อโดเมนาชนแล้วก็ฟินิกเอคิ
ว ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้ว ก็เอ่อ
อันนี้อะไรครับ Aquarius Camille เออ นี่ราศี ยู เค เลยนี่
ใช
ใช่ไหม
่
โอเค อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชี้โค้ก่อน โอเค ส่วนใบเล็กได้แก่
ชิป ชิป
พี่ดีคีอ่า นี่วิวับนี่นะ
เบิ ล
นี่คือ ดูเบสิกฟรีดนะครับผมนะ เป็นระดับ
แล้วก็ฟินิกอีคิ
ระดับ เออ อันนี้ระดับ อาร์ อาร์ นะ
แล้วก็ฟินิกอีคิ
โอเค ได้วิวับมาสามใบแล้ว เออ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
สี่ใบ เนี่ย
สี่แล้ว อ๋อ ใช่ใช่ บิ๊กการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ระดับธรรมดา ระดับการ์ดระดับปกติอีกสามใบนะครับ อ่ะ เรามาดู
ปกติที่ไหน
กล่องต่อไปกัน แบบว่าการ์ดไซส์ปกติไง อ่ะ เริ่มที่บิ๊กการ์ดกันก่อนแล้วกัน
พิกาด
โอ้ยอันนี้ อืมจับจับดูนะ
ปึ๊บ
บางๆนะ เอ
โอ้
อ
Ssr ดูแค่ดูที่ตรงหน่อยว่ามันเป็นแบบบางๆหรือเปล่า ไม่บางไม่บางมีสองอัน
ไม่บางมีสองใบ <laughs> ใบปกตินะครับนะ เป็นระดับ N นี่คือ Steel Sense อ่ะหันไปดูด้วย
ติวเซนแล้วก็เฮียวกะแล้วก็ฮิริว
หันให้ทุกคนดูด้วย หันไปด้วยโอเค
เราได้เฮียวกะกับฮิริวมาหลายหลายหลายอันนี้แล้วอะ
ได้ซ้ำใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเค และอันนี้คือ การ์ดใบเล็กครับ คุณยูเคครับ
ไม่มี แต่อันนี้ไม่มี
อ่าโอเคครับปกติอันนี้เป็น black อะไร black Saint อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
Black เซน
ยูเคอย่าลืม
แก๊งพระเอก Black เซน
โอเค และ
แล้วก็แก๊งพระเอก
อ่า เป็นแบบธรรมดาปกตินะ โอเค เอาวางไว้เลยเหลืออีกสามกล่องครับ จะได้อะไรบ้างไหมนะ
ไม่รู้
เออ นะ
ไม่รู้ว่าจะได้อะไร
<laughs> อ่ะ อันนี้บิ๊กการ์ด
ชิบ
เปิดดูก่อนเลย
ปึ๊บเว้ย
<laughs> ระดับปกติครับ เป็นอะไรบ้างอ่ะ
ชุนแล้วก็เฮียวกะแล้วก็ ฮิริวอะ
อ่า โอเค อ่ะวางไว้เลย ต่อมานี่ครับการ์ด ใบเล็กหยิบเลยครับ
ธรรมดา
ธรรมดาเป็นแก๊งพระเอกนะ ใบนี้สวยนะ
แก๊งพระเอ กแล้วก็โดมิน่าชุน
อันโดเมดา <laughs> เออ อ่ะ
อืม
มาถึง รองสุดท้ายนะ
อันนี้แม่แกะให้ก่อนนะ
ระวังตัดไปโดนการ์ดนะ
โอเค เดี๋ยวตรงนี้
อ่ะ อันนี้ได้แล้ว อ่ะ อันนี้ได้แล้ว มาประมาณทำนี้ต่อ ระดับ N นะครับ
ธรรมดา
เซย่าโชว์ด้วยสิ
เซย่า เซย่า
เออ็
แล้วก อ่า
สกอร์เปียนมิโล สกอร์เปียนมิโลกับซาจิทาเรียสไอโอลอส ครับผม ต่อมา
เราได้วิบวับไปสี่อันเองอ่ะ
การ์ดใบเล็ก เราได้บิ๊กการ์ดวิบวับมาหนึ่งใบเองลูก
ไม่ใช่หมายถึงวิบวับมาสี่อันไง
อ่าใช่ อ่ะ อันนี้ใบเล็กคืออะไร อ่ะ ลองดูสิ แทนแทนแทน
ธรรมดาทั้งคู่เหรอ
ทั้งคู่เลยแบล็กเซนกับอ่ะแก๊งพระเอกโชว์หน่อย
Black Saint แล้วก็แก๊งพระเอก
เออ โอเค ต่อมา
อันนี้วางแนวนอนหรือว่าแนวตั้งอ่ะ
วางแนวตั้งก็ได้ครับ
โอเค
ต่อมาบิ๊กการ์ดห่อสุดท้าย
ปิกาทอสุดท้าย จะได้เป็นธรรมดา
อ่ะ ธรรมดา ลุงวัว
ลุงวัว
ลุงวัว เรียกว่าลุงวัวตามป๊าป๊านะ
แล้วก็ อันนี้คือซากะ
เจมินี่ซากะไง นี่
ที่ปลอมตัวเป็นจามิจิมินี่ซากะเหรอ
ใช่ปลอมตัวเป็นเพียวโกตัวปลอม อ่านี่ก็คือลุงวัวจริงๆแล้วเขาคือวัวกระทิงเขาเขาคือกระทิงนะ ชุดเกราะเขาอ่ะ เออ อ่านี่ห่อสุดท้ายของ การ์ดระดับปกติ
S S R เออ what
<laughs> จบไปนะฮะ
โปไซดอนแล้วก็เฮียกะแล้วก็ ชิลิว
โอเค
หนึ่ง
อยาก อยาก อยากแถมอีกไหมเอาซะหน่อยไหม
ก็ได้
อ่าป๊าป๊าให้อีกปึกหนึ่งก็ได้อ่ะ นะครับ
เย
ป๊าป๊าเรียงไว้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
้
โอ้โหนะ คือเราด้วยความที่ผ่านเซเว่นมาเราก็อดไม่ได้ที่จะแวะเข้าไปนะครับผม จุดนี้ แล้วก็อดไม่ได้ที่จะซื้อติดไม้ติดมือมา
เราเหลือ อีก สัก
<laughs> อ่ะ
เราเหลืออีกสักสามแพ็คก็คือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ใช่ เรียกได้ว่าป๊าป๊าเรียงไม่เฉยนี่แหละ เก็บตามเซเว่นไปเรื่อยๆลูก อ่ะ อันนี้วางได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดระดับ ระดับใบเล็กปกติกันก่อนนะ
โอเค อันนี้มีระดับ
คือ
อาร์ อาร์ แล้วก็ R
ถูกต้องอ่ะโชว์ทางนู้นด้วยสิ มัวแต่คุยเองเขาก็ไม่เห็นเออ
this one
เย่เย่เย่
ทำไมยูแคม มองไม่เห็นสไปเดอร์แมนที่ติดอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
<laughs> มันลอกไปหมดแล้วลูก หมายถึงหลังเคสนะครับ อ่ะ มา
เรา
อ้าว
ป้าไปซื้อ
อันนี้ฮากว่านะครับ เปิดมา ใบเล็ก <laughs> มีใบเดียว
หนึ่งใบ
<laughs> เออ ใบแบล็กเซนธรรมดาด้วยนะ และหนึ่งใบเท่านั้น
เรื่องของแกะอันนี้
นี่ป๊าป๊าตัดไปแล้ว นี่ไง
อ๋อ
เออ อ่ะ
ชิ
ใบธรรมดาอะไรบอกด้วย บอกทุกคนด้วยสิ
ชุนแล้วก็
มารีน คุณ
มาคุณมารีน
เออ อ่ะ อ่ะ มาต่อมา
S S R เออ
ซีฮอตไบอันเป็นแบบ
R R
อาร์อาร์ โชว์ด้วย
อืม
ยู เค อย่าลืมโชว์ เวลาได้อะไรเราโชว์ด้วย ไม่งั้นเราจะไม่เป็นการรีวิว อันนี้ก็ต้องด้วย อันนี้ก็ต้องโชว์ด้วยเห็นไหม
ฮะ
เออ อ่ะใบวิบวับเราวางไว้แถวนี้ อ่ะต่อมาเปิดแล้วโชว์
ชิบ
เออ นี่สอนให้รีวิวตั้งแต่เด็ก
ชิบชิบชิบ เซย่าแล้วก็
คนนี้ใคร Mermaid Thetis Mermaid Thetis
ใช่
เออ โอเค
ตอนนี้อยากให้พี่เทียมาแกะการ์ดด้วยจัง
อ่ะเดี๋ยวหมดกองนี้แล้วเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวให้พี่เจมาช่วยละ
โอเค
เอาละนะ คู่ต่อมาได้แก
ชิบ่ ชิบตึบตึบแปะ แบ็คเซน และก็เซย่า
เออ อ่ะ คู่ต่อมาได้แก่
ได้เป็น ธรรมดา
<laughs> อะไรล่ะ เซ
อ่า
ชุดคอร์สของชุน
ชุดคอสของชุนแล้วก็แบล็กเซน
เออ อ่า อ่า คู่ต่อมา
อาอาอา
อ่า <laughs> อ่า อะไรด้วยโชว์หน่อย ดูเบสิกฟีด ดูเบสิกฟีด
ตัวเดิมตัวเดิมกับตัว
ตัวเดิมกับที่เรามี
ตัวเดิมกับที่เรามีที่เราเปิดได้ตอนอัน
เออ <laughs> อ่า ส่วนอีกอันนึงก็คือ Black Saint ตัวนี้ปกตินะครับอ่า
ใช่
คู่ต่อมา
ชิบ
โพไซดอนและ
โพไซดอนแล้วก็ ชุน
<laughs> ไม่มีวี่แววเลย นะครับ ก็วิงวอน
วิบวับวิบวับก็หาวิบวิบวับก็ใบธรรมดาก็หาวิบวับยากหน่อย
ใช่ ขอวิงวอนทีมงาน Odenya ให้ช่วยยัด Ssr ใส่มาให้เยอะๆหน่อยนะฮะ เปิดมายังไม่เจอเลย
ธรรมดา
อ่ะ อันแรกอะไรบอกทุกคนด้วยโชว์หน่อย
ฟินิกอิคิ ฟินิก เพื่อนยูเคเองชื่อว่าฟินิก
<laughs> เหรอ มีเพื่อนชื่อฟีนิกซ์เหรอ
ใช
และเนี้ยไหนนี่คือเจนี่คือใคร
่ อา
ดราก้อน
ชิลิว
เออ อ่ะ อ่ะ คู่ต่อมา บันเทิงเหลือเกินคุณยูเค
ชิป
อ่ะ เมอร์เมดเททิสเหมือนเดิม
เมอร์เมดเตอร์ทิส
และ
แล้วก็ ชุดคอส
ชุดเกราะของชูนโอซ้ำเลย
ชุดคอสของซุน
อ่า
ว่าชุน
ต่อมา
ต่อไปชุดคอสของฟินิกอิคิแล้วก็
ของ แล้วก็มาร
มาคุณมารีน
ีนคุณมารีน อ่า ต่อมา
โอ้
อ้าว วิบวับ อันนี้
อาอา
ระดับ อาร์ อาร์ นะครับ เป็นชิริวในชุดเกราะของไลบราโดโกนะ
แล้วอีกอันนึงก็
ไลบราชิริวนั่นเอง
และอีกอันก็เป็น แก๊ง
แก๊งพระเอกห้าคน
แก๊งพระเอกห้าคน
เออ นะฮะ ก็ยังไม่เจอระดับ Ssr สักทีนะครับมัน
แล้วก็ไม่เจอ Hr ด้วย
มันยากมากจริงๆ Hr เดี๋ยวเราไปลุ้นบิ๊กการ์ด ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ว่าก็ยากอยู่ดี อ่ะ เอาละอีกสี่หอ
แต่ว่าตอนนั้นคือแบบตอนนั้นคือยูเค นมากอะก็คือที่แบบ
ที่มีใบเดียวมาใช่ป่ะ
ที่มีใบเดียวมาแล้วมัน
อ๋อมันเป็นลุงวัว <laughs> ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ดูไลฟ์ครั้งนั้นนะครับตลกมากเลยอ่านี่อะไรบอกทุกคนด้วยโชว์หน่อย
ชิริวแล้วก็ฟินิกอิคิ
โอเคอ่ะอันนี้ล่ะ
ฟินิกนั่นเอง
อันนี้ท่านผู้เฒ่าโดโก
แล้วก็อีกอันนึงยัง
โชว์หน่อย
ยูเคยังไม่ได้เห็นเลยอ่ะยูเคยังไม่ ทุกคนเห็นการ์ดที่หมดแล้วแต่เรายังไม่ได้เห็นเลยอ่ะ
<laughs> อ้าววิวามา
ว้า ว
เป็น อัลเบลิสนั่นเองนะครับ นี่เป็น
เย็ดแบบยูเคแบบ
ขุนพลอัสการ์ดเป็นระดับอาร์อาร์
ยูเคยูเคพลิกมาเลยก็ได้เจอเจอเลยอ่ะ
เอออ่ะอีกสองห่อสุดท้าย <laughs>
ชึบชึบอาชุดคอสของชิริวแล้วก็เซย่า
โอเคอ่ะห่อสุดท้ายครับ
พอสุดท้าย ชุบ
S S R สาธุอ่า
โอ้ ชิริวแล้วก็ชุดคอสฟินิกอีเค
<laughs> ก็ยังไม่ออกสักทีนะครับ
แต่ว่าขอให้ได้
อ่ะ
Hr เถอะ
Ssr ในนี้ก็ยากอยู่ดีแต่ว่าอ่ะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมั่นมันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้นะครับโอเค
ใช อยากให้มีอันบางๆแต่ว่าไม่อยากเอาอันที่มันเหมือนคลิปนั้น
<laughs>
เพราะมันน่าเสียดายมาก
เออเออเออ ใช่อ่ะวางอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามา ดูอันนี้ครับอ่ะคู่แรก
น่าเสียดายจัง
คู่แรกจะได้อะไรครับ
ธรรมดาแก๊งพระเอก
อ่ะโชว์หน่อยโชว์ให้เห็นเห็นนะเอออันนี้
อันนี้ยูเคยังไม่เห็นเลยให้ผู้ผู้ดูดูก่อน
ผู้ชมดู
ผู้ชมดู
ป๊าป๊าเห็นแล้ว ไลบ้าโดโก อ่ะโชว์นะโอเค โอเคต่อมาห่อที่สองครับคุณยูเคครับ
ข้อที่สองบิ๊กการ์ด
ห่อที่สองของบิ๊กการ์ดอ่ะไป ดูซิ
ฟินิกเอ็กเค
และ
แล้วก็ สามสองหนึ่ง
เปกาซัสเซยา
เสีย
แหมสามสองหนึ่งเขาเห็นกันหมดทั้งบ้านแล้ว แหม อ่ะต่อมาคู่ที่เท่าไหร่สามนะ
ชึบ
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเออเต็มไปหมดแล้วได้มาจากไหนบ้างก็จำไม่ได้แล้วด้ว่ย
คู่ที่สามตึ๊บ อา เฮียวกะแล้วก็ชิริว
กับชิริว และใบนี้ก็คืออ่า
แล้วก็ใบนี้ก็คือชุน
ชุนนั่นเองแบบไม่ใส่ชุดเกราะด้วยนะครับ ชุนที่อยู่ในชุดไปเที่ยวนะฮะไปเดินสยามสแควร์
เรายังเราได้ เราได้อ่าบิ๊กการ์ดอ่าเราได้บิ๊กการ์ดที่มันแบบที่มันมีปั๊บหนึ่งอันเองอะ
ใช่หนึ่งอันเองงงมากเลย
อะไรเนี่ย
สงสัยหยิบมาแล้วมันไม่โดนมั้ง
วิบวับ
<laughs> ในระดับ เอ็นเอส
เอสเอส
นะครับก็คือ พิเซสอโฟรดิเท
ยูเคมองไม่เห็นอันแบบพวกแบบจุดๆเลยอ่ะ
เออสวยดีจริงๆใบนี้สวยนะเออต้องแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยเออมันจะแบบ
วัดหมุน
มันจะแบบปุ๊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 บ
อันนี้โพไซดอนแล้วก็เมอร์เมด
ใช
เมอร์เมดอั่นนี้ไม่รู้
ก็ยังคงเจอแต่ เอ็น เอส กับ R นะครับ
เอ อ
โอ้โห อันนี้เรียกได้ว่า
เออ
ค่อนข้างจะเกลือมาก
แล้วก็อา อาแล้วก็ อาอา
เกลือจัดเลยนะครับ
ด้วย แล้วก็ อา อา ด้วย
อ่าต่อมาห่อถัดมา
อันนี้คือ
ระดับปกติ
อันนี้คืออ่าสอง
โชว์ด้วย
อ่าอันนี้คืออ่า
เซย่ากับอาเทนา
อันนี้คือเซย่ากับอาเทนา
เออ
และอันนี้ก็อาเทนากับเคียวโก
อาเทนากับเคียวโก โอเค
ทำไมเฮียวโกอันนี้
เคียวโกไม่ใช่เฮียวโก
เคียวโกคนอันนี้เขาแบบใส่ชุดแบบสีแดงด้วย
เป็นชุดเกราะของเคียวโกไง เคียวโก อาร์ เอส อ่า เหมือนงานบ้านอนุเห็นไหม นี่ไง
อ๋อ
เออ อ่ะคู่ต่อมา
อันนี้คือรูปภาพที่ไว้ด้าน R S R S เลยอ่ะ
ใช่เป็น เอสอาร์เอส ใช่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 
แต่ว่าเป็นอ่าคนละระดับ
อันนั้นเป็นเงาเงา อันนั้นสวยมาก
ชุน
ชุนนะครับ อันโดเมดาชุนและ
ชุนแล้วก็
คามิลและเดดมาร์ก
คามิลแล้วเดดมาร์ค
อ่า โชว์หน่อยสิ คามิลเดดมาร์กยังไม่ได้โชว์เลย <laughs> โอเค
เรายังไม่ได้เลยอ่ะยังไม่ได้
อ่ะ เอ้
S S R ยังไม่ได้
ย อย่างน้อยได้
S
เอส อาร์เอส
S R
อะไรก็ยังดี อันนี้อะไรครับ เลโอไอโอเลียกับเฮียวกะนั่นเอง
กับเพียก
อ่า
เออ
เริ่ม เริ่มเอือเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
H R
เฮ้ย ยูเค เดี๋ยวนะ ป๊าป๊าว่าอันนี้ใบเดียว จริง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 ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูเคลองจับดู เอ๊ะ เดี๋ยวสองใบ ไม่ ไม่ชัวร์เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ก็สองอันหรือว่าหนึ่งอันไหนใครไม่รู้เลยอ่ะ
เออ มันสองหรือหนึ่ง เออ ไม่รู้อ่ะ ป๊าป๊าก็งงแล้วเนี่ย
รู้ใครก็ไม่รู้
แกะก่อนแกะก่อน ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจ คือมันเหมือนมันบาง
มันมัน
แต่อาจจะเป็นสองอันก็ได้นะ
ไม่รู้รู้ใครไม่รู้อ่ะ
เออป๊าป๊ามันคงสองอันแหละ เราก็ดีใจกันไปเองเวอร์ ใครแล้วก็ผิดหวัง
หนึ่งอันมั้ง
อ๋อเนี่ยมีสองใบ โอ้ เราก็ตกใจหมด
มันมันทำไมมันดูแบบบางๆ
สองใบสองใบ มันบาง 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 แหมนะตกใจกันหมดเลยดินี่ก็ตกใจเหมือนกัน
เวียก็คิดว่า เวียก็คิดว่ามันไม่ได้อ้วนๆแต่ว่ามันแบบอ้วนๆนิดนึงอ่ะ
โอ้ เออเออ เออ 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 เออ
มันอ้วนๆนิดนึงแต่ว่า
ไม่ไม่แต่มันบางแบบนี้ไม่น่าใช่การ์ดไอ้นี่แน่ครับ เพราะว่าถ้าการ์ดวิบวับมันจะหนาหนาหน่อยป่ะ เออ พอมีสองใบบางมันก็เป็น N ทั้งคู่แหละ
โอเค
อ่า อันนี้คือแคปิคอนชูล่านะครับแล้วก็
แล้วก็
อ๋อ เนี่ย เอ็น เอส เนี่ย นี่ก็คือมันจะบางๆไง ยู เค เอ็น เอส เพราะว่าจำได้ว่ามันจะแนบ มันจะค่อนข้างแนบไปกับการ์ดอีกใบหนึ่ง
ไหนอ่ะไหนเวลองดูหน่อย
เวลาเราจับแบบ เวลามันมาประกบอย่างเงี้ย ยู เค มันจะแบบเนียนแนบเลย มันเหมือนมันมีอะไรดูดๆอ่ะ เห็นไหม
ดูเวขอลองดูหน่อยได้ไหม
อ่ะยูเคลองจับดูแล้วดึงออกมาเนี่ย มันจะหยิบออกยากนิดนึง มันจะเหมือนมีความดูดๆ เห็นไหม
เวขอลองแปะแปะดูหน่อย
เห็นไหมมันจะจับไม่ค่อยขึ้นมันจะดูดๆเห็นไหมด้วยความที่ฟิล์มที่เอามานี่มัน
โอ้ แต่แต่ว่าอันนี้มันดูแบบมันแบบมันมันแบบมันอันนี้มากเลยอ่ะมันเรียบอ่ะมันบางๆ
มันเรียบมันบางๆใช่ไหม เออตกใจเอ้ยนี่ก็บางเออมันก็คงเป็นคู่แหละ
ไม่รู้
เออยังไม่ได้การ์ดระดับ
<laughs>
Ssr ก็ยังดีอ่ะอ่ะนี่คู่นี้เป็นยังไงบ้าง
หรือว่า Hr
Ssr หรือ เอสอาร์เอส
ไม่มีอะไรเลย
ก็ยังดี อันนี้ใบอะไรเหรอ ของแก๊งเอ่อ Steel Saint นะครับ เฮ้ย เฮ้ย
ว้า
อันนี้มาแล้ว S อะไรอะ Ssr เย้
เย้ ได้ที่สุด
โอเค โอเค ในสุดก็ได้ใบดีนะครับ คือ อันนี้เป็นใบระดับ Ssr คือมันจะระดับต่ำกว่า เอส อาร์ เอส นิดนึง แต่ว่าสังเกตได้ว่าจะเป็นลายดาว ถ้าเป็น เอส อาร์ เอส จะเป็นลายเรียบนะครับ อ่า สวยไหมยูเค ดูดิมีวาววิบวับวิบวับโอ้โห
สวย
นี่การ์ดระดับสามจากบนสุดเลยนะ โอ้โห
อันดับสามเลยเหรอ
ใช่ ก็ก็รอ
อันดับหนึ่งก็ เอส Ssr เหรอ
เอส อาร์ Hr เอส อาร์ เอส แล้วก็ Ssr เออ
ก็คือ Hr อันดับหนึ่งของบิ๊กการ์ดอันดับสองของบิ๊กการ์ดก็คือ
คือ เอสอาร์เอส
เอส อาร์ เอส ที่ไม่ได้เหรอ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อู้
อ่า อันนี้ไม่ออกนะ
เฮ้ยอันนี้เป็นลูกศรทองด้วยอ่ะ
อ่ามาต่อต่อใช่
ลูกศรทอง
ได้การ์ดทองสักที อ่ะ คู่นี้ อ่ะ ก็คงจะไม่มี
อ่าเป็น
ไม่มีใบดีออกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยบางอีกแล้วอะ
เป็น
เฮ้ย
มาสามอันเลยอ่ะ
ไม่บางหรอกมั้ง เออ คิดไปเอง อันนี้อะไร อ่า นี่แบล็กเซนกับฮิลดา
ฮิลดา
กับเราขุนพลอัสการ์ดนะครับ อันนี้ยูเค
อสกา
อันนี้แยกอันนี้ไว้ก่อน อ่า เราแยกใบที่เราได้ของดีไว้แถวๆนี้ เออ เฮ้ยทำไมการ์ดมันบางๆเยอะไปหมดเลย งงไปหมดแล้วเนี่ย
เราการ์ดบางเห็นการ์ดการ์ดบางมาสามแล้วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ เออ จริงๆมันคิดไปเองว่าบาง จริงๆมันเป็นคู่นะครับ อ่า โอเค อันนี้คือ
อ่าสองอันแล้วได้เป็น
เอ็นทั้งคู่เลยครับผม
ชุนแล้วก็
อ่า
อ่า
ชุนกับอะไร
เฮ้ยพอยูเคมองตรงนี้อ่ะยูเคเห็นมันแบบมันมีสีทองตรงนี้เยอะเลยอ่ะ
ใช่ มันสวยมากเลยเนาะ ระดับ Ssr นี่สวย
แล้วก็
นิชิริ
H R
อะไรล่ะ นี่มัน N
อ่ะ อ่าอันนี้คือชิลิวแล้วก็ชุน
อ่า โอเค นี่ป๊าป๊าแกะเผื่อไว้รอละ เดี๋ยวเทปมันจะเทปนี้มันจะยาวนานเกินไป
อือสาธุ สาธุ
อ่าป๊าหยิบเลย
อันนี้ป๊าป๊าเอาไว้อ่าให้ ป๊าป๊า
ระดับธรรมดาโชว์เลยครับ
ชุนแล้วก็อ่า ไม่รู้
ไม่รู้อ๋อเลโอไอโอเลียโชว์หน่อย
ไอโอเลีย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยไอโอเลียนะฮะ
ไอโอลอสกับไอโอเลีย
ตัวโปรดผมด้วยนะไอโอเลียเนี่ย อ่ะยูเค
ไอโอลอสกับไอโอเลีย
อ่ะมาอันไหนก่อนหยิบได้เลยเหมือนกัน
ขาวนี้
คลากันไปหมดแล้วเนี่ย
อาเทนาแล้วก็
เซย่านะครับส่วนอันนี้ก็คือ
เซย่า อันนี้ก็คือ
ซาจิทาเลียกับมิโร่อ่ะโชว์หน่อย อ่ะคู่ต่อมา
ขอให้ได้เป็น H R
โอ้ยแต่เราได้ใบ Ssr แล้วเราโอเคแล้ว
ว้าว
อ๋ออันนี้ลุงวัวเป็นแบบ R นะครับ เออก็สวยดีนะใช้ได้ใช้ได้
เป็นเป็น
เออใบนี้สวย
มันระดับเดียวกันกับอ่านี้เลย
ใช่โอเคเอาวางวิบวับไว้นี่เราอวดวิบวับแถวนี้ดีกว่า
ตวิทเวิร์กปสองมันเองอ่ะเป็นบิ๊ก
แถวนี้แถวนี้แถวนี้ โอเค
บิ๊กการ์ด
อ่ะต่อมา อ่ะอีกสองห่อสุดท้ายครับผม
สาธุ
สาธุ
แก๊งพระเอก
<laughs>
และ ก
แล้วก็
็ ว้า
มูกับท่านมูกับอิกินะครับผมคู่สุดท้ายยูเค
สา
แทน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 
ธุ ชิริวแล้วก็เฮียวกะ
และสุดท้ายก็คือ
อันนี้มันเหมือนแก้วของชิของเฮียวกะเลยอะ
<laughs> หมวกหมวก และนี่ก็คือ
ชิป
อ่าแกงพระเอกธรรมดาโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปผลประกอบการนะครับ
เอ อเก่งมาเอง
เอาได้การ์ดนะเดี๋ยวเอาการ์ดใบเล็กมาดูก่อน
เราได้การ์ด R แล้วก็ อาร์ อาร์
ก็คือระดับ R กับ อาร์ อาร์ เนี่ยคละกันมาเนี่ยได้ทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ
เจ็ดใบ
ตามนี้เลยตามนี้เลยนะ
ดูใครลองนับดูหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค
เจ็ดใบตามนี้เลย ก็ถือว่าพอไหวอยู่นะครับ
แล้วเราก็ได้ S R มา
ใบที่ดีที่สุดคือนี่ Ssr นะครับโอ้สวยงามมาก เป็นแบบการ์ดทองนะ
เย้
แล้วก็ได้ระดับ อาร์ อาร์ เอ้ยระดับ R สองใบด้วยกัน
และอันนี้ก็ อ่า N
แล้วก็เป็นระดับ เอ็น เอส
S S
หนึ่งใบนะครับเอาละ
N
งั้นเดี๋ยวเหลืออีกกองใหญ่เดี๋ยวเราให้พี่ดีเจมาถ่ายด้วย ในครั้งหน้าโอเค วันนี้ก็ต้องลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการแกะการ์ด
โอเค ถ้า ถ้าป๊าป๊าถ้าวันนี้พี่เรียนเรียนฟุตซอลเสร็จเร็วอ่ะพี่
อืม
ไปรับพี่ได้เจนเลยได้ไหม แล้ว
รับมารับมาแกะเลยเหรอ
แล้วถ้าแล้วถ้าไม่ได้แล้วถ้าผมบอกว่าให้แกะมันก็แกะได้ไหม
โอเคได้
โอเค
โอเคงั้นเทปนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ